ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งกับคำสั่งศาลปกครองชั้นต้นให้รับคำฟ้องไว้พิจารณาวินิจฉัยในคดีที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคยื่นฟ้องคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กรณีขอให้เพิกถอนมติกสทช.ควบรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation และบริษัท Total Access Communication หรือ ดี แท็ก ศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลตอนหนึ่งว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองตามสิทธิอันพึงมีพึงได้ของผู้บริโภคและยังเป็นผู้ใช้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของบริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ตจำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท Total Access Communication จึงได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงถือเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจเดือดร้อนเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองการจะแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้รับนั้นต้องมีคำบังคับของศาลปกครองตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง หนึ่ง พรบจัดตั้งศาลปกครองและพิจารณาคดีปกครอง สองห้าสี่สอง โดยสั่งให้เพิกถอนมติของกสทช.ดังกล่าวมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจึงเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งแห่งกฎหมายเดียวกันส่วนระยะเวลาการฟ้องคดีแม้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนำคดีมาฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการยื่นฟ้องคดีเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า พรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สองห้าสี่สอง ที่ศาลปกครองไม่อาจรับคำฟ้องไว้พิจารณาพิพากษาได้แต่บริการโทรคมนาคมเป็นบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนและด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับปริมาณคลื่นความถี่ที่มีจำนวนจำกัดอีกทั้งการลงทุนในการประกอบกิจการต้องใช้เงินทุนจำนวนมากตลาดหรืออุตสาหกรรมโทรคมนาคมจึงมีผู้ประกอบการจำนวนน้อยรายจึงทำให้ลักษณะเป็นการกึ่งผูกขาดโดยธรรมชาติการที่ผู้ประกอบการในกิจการโทรคมนาคมจะควบรวมธุรกิจกันหรือไม่จึงกระทบต่อการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมมีผลทำให้ผู้ใช้บริการได้รับผลกระทบในวงกว้างจึงถือได้ว่าการฟ้องคดีนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์อันเกิดแก่การจัดทำบริการสาธารณะโดยตรงกรณีจึงเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมตามมาตรา สาม แห่งกฎหมายเดียวกันศาลปกครองจึงมีอำนาจรับคำฟ้องนี้ไว้พิจารณาได้ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง ของพระราชบัญญัติดังกล่าวจึงมีคำสั่งกับคำสั่งศาลปกครองชั้นต้นให้ไปรับคำฟ้องนี้ไว้พิจารณาพิพากษาตามรูปคดีต่อไป